อย่ามองไกลมองไกล เดินช้าๆ
จับย่ามยืดออกมา
ข้างบนศาลา เจ้าภาพเตรียมภัตตาหารไว้แล้วโดยครัวพารวยเรียบร้อย ลงไปก่อนที่เตรียมแล้วเนี่ยเอาไปเถอะลงไปก่อนแล้วค่อยไป อ่า
ไปไหนจะไปไหนใส่นู่น
ไม่มีแล้ว เกต นิมนต์พระไว้เอ่อป่ามะม่วงสี่พระเกย หกสิบลูกสิบเอ็ดตั้งพระไหมพอแล้วฉันด้วยกันนี่แหละอร่อยดี แย่งกันฉันอร่อยไหม ฉันลงยอไม่อร่อย อ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นมาพักผ่อนที่บนเพราะวันนี้เพิ่งจะสิบโมงแล้วรอนิดนึงนะเดี๋ยวมีเขียนมัน